สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยเก่าเหมือนเดิมครับ หลังจากที่บ่ได้พบพ้อกันโดนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับ มื้ออื่นก็สิเข้าสู่ปี พ.ศ. ใหม่นะครับ ปี 2569 ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ราคาควายก็ยังบ่ดีปานใดนะครับ อ้าว มื้อเช้าตอนเช้าๆ นะครับ นี่ก็หมอกแฮงนะครับพี่น้อง หมอกแฮง ก็เอาควายมาล่ามกินหญ้ากินเฟืองอยู่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเฮาที่เอาควายมาล่ามมาเลี้ยงนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดกะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานะครับ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางปลอดภัยให้ฮอดบ้านฮอดซองอย่างปลอดภัยสู่คนนะครับพี่น้อง ผมก็ส่งมอบภาพบรรยากาศวิถีของคนเลี้ยงควายให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ เพราะว่าสิปีเก่าปีใหม่กะคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่นี้กะมากะขอให้ราคางัวราคาควายเป็นราคาแน่เด้อเนาะ ให้พี่ให้น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาได้มืนตาอ้าปากได้ หลังจากที่ตกต่ำมา 3 ปีเข้า 4 ปีแล้วพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะเป็นกำลังใจให้สุคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุคน ภาพบรรยากาศเฮาเอาควายมาล่ามมาเลี้ยงนะครับ นำท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเฮาอยู่นี่ละนะครับ กินหญ้าไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เล็มพุ้นละ 4 โมง 5 โมงเช้านะครับ สายๆ พุ้นละก็สิเอาไปกินน้ำเข้าฮ่มคือเก่านะครับ เป็นประจำทุกมื้อเนาะ เพราะว่าควายนี่ต้องได้กินน้ำแมบน้ำนอนฮ่มนะครับ ตากแดดเบิดมื้อบ่ได้คืองัวเนาะ คันตากแดดเบิดมื้อก็ได้กะบ่รอดนะครับพี่น้อง เอา พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 6 โมง 7 โมงเช้านะครับ แดดกำลังอ่อนๆ พอดีผิงนะครับ พอดีผิงหาคายหนาวนะครับ หมอกแฮงนะพี่น้อง เปียกเบิดนะครับ เปียกเบิด ควายน้อยก็กำลังเล็มหญ้านำแม่ นำข้างแม่นี่แหละนะครับ พี่น้องเบิ่ง น้องพาขวัญ น้องขวัญข้าว นี่จอมขวัญน้องเล็กสุดของปีนี้ น้องเล็กสุดนะครับ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้รับชมกันนะครับ สำหรับท่านที่บ่ได้เดินทางมาบ้านนะครับ กะส่งมอบภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกันเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องคนนะ เฮ้ย ควันจนออกปากนะครับ หนาวหนาวหนาวนะ ภาพบรรยากาศอุ่นๆบ้านเฮานะครับ พี่น้อง ฮะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องคลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกะขอบคุณพี่น้องส่งมอบบรรยากาศ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ปีใหม่สิมาฮอดก็ขอให้พี่ให้น้องได้ร่ำได้รวย การเงินอย่าขัดอย่าเคืองสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ในปีใหม่จะมาถึงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม